ต่อไปนะลูกต่อไป ข้อเจ็ดนะข้อเจ็ด เศษหนึ่งส่วนห้าโอเคเราเขียนก่อนเลยลูกเศษหนึ่งส่วนห้าของก็คือคูณของเลขจำนวนหนึ่งของเลขจำนวนหนึ่งก็คือ x หนึ่งส่วนห้าของเลขจำนวนหนึ่งมากกว่าห้าอยู่สิบ แสดงว่าต้องเอาไป ลบสิบมันจึงจะเท่ากับห้าเพราะมันมากกว่าห้าอยู่สิบถ้าเอาเอาสิบไปลบเสียมันก็จะมามันก็จะเท่ากับห้าพอดีนะจงหาเลขจำนวนนั้นคืออะไรถามว่า x เนี่ยคืออะไรเหมือนข้อเมื่อกี้นี้เลยใช่ไหมลูกนะกระเด็นอะไรไปก่อนลูกตรงนี้ก็จะเขียนเป็น หนึ่ง x ส่วนห้ากระเด็นสิบไปก่อนเลยลูกมันลบอยู่ก็ย้ายไปบวกซะตรงนี้ก็เป็น x ส่วนห้าเท่ากับ สิบห้าอ้าวห้าหารอยู่ก็ย้ายไปคูณลูกสิบห้า สิบห้าคูณห้าก็เป็นเท่าไหร่ลูกเจ็ดสิบห้านั่นเองเพราะนั้น x ก็เท่ากับเจ็ดสิบห้านะมันจะยากเฉพาะข้อแรกนะลูกยากเฉพาะข้อแรกข้อต่อไปเราก็จะพอทำได้แล้ว นะ จะอาจจะซับซ้อนด้วยนิดนึงนะสี่เท่า ของผลบวกของเลขจำนวนหนึ่งกับเจ็ด สี่เท่าของผลบวกเลขจำนวนหนึ่งกับเจ็ดเขียนได้อย่างนี้นะลูกนะ มีค่าเท่ากับเท่ากับเท่ากับเก้าสิบหกนะเพราะนั้นเลขจำนวนนั้นคืออะไรถามว่า x เนี่ยคืออะไรเหมือนเดิมนะ อืมพี่ขอเปลี่ยนสีก่อน พอเจอวงเล็บกับตัวเลขนะแจกแจงเข้าไปทันทีเลยลูกแจกแจงเข้าไปทันทีเลยสี่คูณ x ก็เป็น สี่ x บวกกับสี่คูณเจ็ดก็เป็นยี่สิบแปดลูกเท่ากับเก้าสิบหกนะเพราะนั้นตรงนี้เป็น สี่ x เท่ากับเก้าสิบหกนะยี่สิบแปดกระเด็นไปลบนะ จะกลายเป็น สี่ x ก็เท่ากับเก้าสิบหกลบยี่สิบแปดนะคะ เอา หกลบแปดไม่ได้ไปยืมมาเป็นสิบหกลบแปดก็เหลือ แปดนะลูกนะอันนี้แปดลบไปสอง ก็เหลือหกนะก็จะได้เป็นหกสิบแปดเพราะนั้น x ก็เท่ากับหกสิบแปดส่วนสี่นะลูกนะหกสิบแปดส่วนสี่ เออเอาตัดได้ลูกตัดได้นะ เอาเอาถ้าหนูไม่ได้หนูไม่คล่องหนูก็เอาแม่สองก่อนก็ได้จำไว้ว่าถ้าเป็นจำนวนคู่อ่ะใช้แม่สองตัดได้งั้นเดี๋ยวมันตัดไม่พอไม่ไม่หมดแล้วเราก็ตัดใหม่ได้อย่างเช่นสี่อะไรลูกเป็นเลขคู่ใช่ไหมลูกลงท้ายด้วยศูนย์ สอง สี่ หก แปดอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเลขคู่แล้วหนูใช้แม่สองตัดได้ สอง สองเป็นสี่ สองอะไรได้หกลูกสอง สามเป็นหก สองอะไรได้แปด สอง สี่เป็นแปดแล้วก็ถึงเป็นสอง เอาแม่สองตัดอีกเพราะมันยังเป็นเลขอะไรอยู่เนี่ยมันจะได้สามสิบสี่ส่วนสองใช่ไหมลูกนะเอาแม่สองตัดได้อีกเพราะว่าเป็นยังเป็นเลขคู่อยู่ก็สอง หนึ่ง สองนะสองอะไรได้สามสิบสี่ลูกก็สอง หนึ่ง สองเหลือเศษหนึ่ง สองอะไรได้สิบสี่ สอง เจ็ดนะข้อนี้ก็ตอบสิบเจ็ด ดีนั่นเอง ค่อยๆดูนะลูกนะค่อยๆดู อืม อ่ะ พอทำได้ไหมลูกพอได้ไหม อืมอ่ะไปต่อนะไปต่อนะ โอเค ข้อ เก้า เศษหนึ่งส่วนสองเศษหนึ่งส่วนสองหนูก็เขียนเลยลูกเศษหนึ่งส่วนสองของผลต่างของเลขจำนวนหนึ่งกับสิบสาม ผลต่างก็คือมาลบของเลขจำนวนหนึ่งกับสิบสาม บวกด้วยสิบสี่ นะคะมีค่าเท่ากับยี่สิบจงหาเลขจำนวนนั้นจำนวนนะลูกจำนวนนั้นก็คือถามว่า x เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง โอเคนะ อันดับแรกเราก็ต้องคูณแจกแจงเข้าไปลูกคูณแจกแจงเข้าไป อืม แจกแจงเข้าไป อืม โอเค เป็นเท่าไหร่ลูก หนึ่งคูณ x ก็เป็น หนึ่ง x หรือ x ส่วนสองลบกับสิบสามส่วนสองบวกสิบสี่ใช่ไหมลูกเท่ากับยี่อะไรลูกยี่สิบ นะยี่สิบ แต่ ปกติเราทำอย่างนี้ใช่ไหมลูกแต่แบบเนี้ยมันยากเดี๋ยวพี่จะนำเสนอวิธีใหม่นะทำเสนอวิธีใหม่ อันนี้พี่ขอลบก่อนนะ ตรงนี้เขียนปกติเลยหนึ่งส่วนสอง x ลบสิบสามปกติเลย นะลูกสิบสี่เด้งไปก่อนนะลูกเพราะว่าสิบสี่มันห่างไกลจากอะไรลูกจาก x มากสุดเลยนะเด้งไปก่อนก็เป็นยี่สิบลบสิบสี่ นะฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง x ลบสิบสามเท่ากับสิบหก นะเออเท่ากับโทษทีเอ่อยี่สิบลบสิบสี่ก็เหลือหกโอเคไหมคะลูกโทษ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 ตุ๊บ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 ได้เปล่า โอเคนะ สิบสี่อ่ายี่สิบลบสิบสี่ก็เหลือหกนะคะทีนี้เราจะเด้งเศษหนึ่งส่วนสองไปก่อนนะไปก่อนสิบสามเพราะว่าอะไรลูกเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันเป็นไงลูก เศษหนึ่งส่วนสองเป็นไงลูก อยู่ไกลนะลูกเนาะอยู่ไกลกว่าสิบสามเพราะฉะนั้นเด้งไปก่อนเลยก็จะกลายเป็นอะไรลูกเอ่อ x ลบสิบสามเท่ากับเศษหนึ่งสองมาทำอะไรอยู่ลูกหารใช่ไหมลูกเนี่ย โอเคบางคนงงใช่ไหมตรงเนี้ยพี่สามารถเขียนเป็น x ลบสิบสามส่วนสอง โอเคไหมลูกได้โอเคนะ เท่ากับ หกอย่างเงี้ยได้เพราะว่าเมื่อกี้หนูเห็นไหมลูกเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้เนี้ยไอ้ตรงเนี้ยที่เราคูณเข้าไปเนี่ยพี่วงกลมก่อนนะพี่วงกลมก่อนไฮไลท์ก่อนไอ้ตรงเนี้ยฟืบตรงเนี้ยเนี่ยข้างในเนี่ยนะเวลาหนูแยกออกมาเขียนแล้วมันจะคือเศษหนึ่งส่วนสอง x ลบสิบสามส่วนสองเห็นไหมลูกส่วนมันเหมือนกันเรารวมส่วนได้โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนเป็นแบบนี้ได้พอเขียนเป็นแบบนี้เสร็จมันก็ง่ายสำหรับเราเพราะว่าสองมันหารอยู่ใช่ไหมลูกมันเป็นส่วนอยู่เราย้ายขึ้นไปคูณตรงนี้ก็จะเหลือเป็น x ลบสิบสามเท่ากับ หกคูณสอง นะลูกนะ โอเคเพราะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่ลูกนะ หกคูณสองก็เป็นสิบสองใช่ไหมลูกสิบสามลบอยู่ก็ย้ายไปอะไรลูกบวกอย่างเงี้ยก็จะเข้ากับยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นนะจำนวนนั้นก็คือยี่สิบห้า อืม เอาต่อนะต่อนะต่อนะ โอเค จำนวนจำนวนหนึ่งมีค่าเป็นสามเท่าของอีกจำนวนหนึ่ง จำนวนจำนวนหนึ่งมีค่า เป็นสามเท่าของอีกจำนวนหนึ่ง จำนวนจำนวนหนึ่งเนี่ย นะมีค่าเป็นสามเท่าของอีกจำนวนหนึ่ง จำนวนที่หนึ่งอ่ะพี่เขียนก่อน จำนวน แรก เป็น x จำนวนที่สองมีค่าเป็นสามเท่าใช่ไหมลูกที่สองมีค่าเป็นสามเท่าก็คือ สามเอ็กซ์ จำนวนแรก จำนวนหนึ่งมีค่าเป็นสามเท่าอีกจำนวนหนึ่งถ้าจำนวนแรกเป็น x จำนวนที่สองก็ต้องเป็น สามเอ็กซ์ เพราะมันเป็นสามเท่าถ้าสองจำนวนนั้นรวมกันได้สี่สิบแปด ก็คือถ้าเอา x บวกกับนี่คือจำนวนแรกนะบวกกับจำนวนที่สองก็คือ สามเอ็กซ์ โอเคไหมลูกรวมอ่ะพี่ไม่ใส่วงเล็บดีกว่าเอาใส่วงเล็บดีกว่าเอาใส่ดีกว่าเนาะ เท่ากับอะไรลูกสี่สิบแปดคือเอาสองจำนวนจำนวนแรกและจำนวนที่สองเนี่ยมาบวกกันใช่ไหมลูกนะหรือมารวมกันก็จะได้เท่ากับสี่สิบแปดก็ถามว่าจำจงหาเลขจำนวนมากก็คือให้หาว่าจำนวนที่สองเนี่ยคืออะไร โอเคไหมลูกอันนี้คือให้หาจำนวนที่สองว่าคืออะไร นะให้เราหาจำนวนที่สอง ให้หา จำนวนที่สอง โอเคนะเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นอะไรลูก x บวก อ่ะพี่พี่บวกไปเลยนะ x บวก สามเอ็กซ์ ก็เป็นสี่อะไรลูก สี่เอ็กซ์ เท่ากับ สี่สิบแปด โอเคไหมลูกนะ สี่เอ็กซ์ เท่ากับ สี่สิบแปด เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ สี่สิบแปด หารด้วย สี่ โอเคไหมคะ โอเคนะ สี่เอ็กซ์ เท่ากับ สี่สิบแปด เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ สี่สิบแปด หารด้วย สี่ โอเคถ้าหนูได้ปุ๊บหนูก็มาตัดกัน สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ อะไรได้แปดลูก สี่ สอง เพราะนั้นหนูก็ตอบเลยว่า x เนี่ย คือ สิบสอง นะแต่มันไม่ใช่คำตอบอันนี้คือคำตอบของสมการเฉยๆแต่ไม่ใช่คำตอบของโจทย์ลูกไม่ใช่คำตอบของโจทย์คำตอบของโจทย์คือเขาถามว่าจำจงหาว่าจำนวนมากคืออะไรเพราะฉะนั้นจำนวนมาก คือกี่ x ลูก สามเอ็กซ์ เพราะฉะนั้น x เดียวเป็น สิบสอง เพราะนั้น สามเอ็กซ์ ก็คือ สามคูณสิบสอง ก็เท่ากับ สามคูณสิบสอง เป็น สามสิบหก ลูกนะคำตอบจริงๆข้อนี้คือ สามสิบหก นะ อืม โอเคนะไปต่อนะไปต่อนะ ทันไหมลูกทันไหมเมื่อกี้ทันไหมทันนะเราได้ x มาเป็นสิบสองแล้วเราอย่าเพิ่งตอบนะต้องเอาไปคูณสามด้วยเพราะถามจำนวนที่มากเนาะ ต่อไปข้อสิบเอ็ด เลขจำนวนหนึ่งลูกเลขจำนวนหนึ่ง บวกกับ บวกกับครึ่งหนึ่งของเลขจำนวนนั้น เลขจำนวนหนึ่งให้เป็น x บวกกับครึ่งหนึ่งของเลขจำนวนนั้นครึ่งหนึ่งของเลขจำนวนนั้นก็คือเอาจำนวนนั้นเนี่ยมาหารสอง ได้ผลลัพธ์เท่ากับเจ็ดสิบสองจงหาเลขจำนวนนั้นก็คือให้หา x ลูก หา x ว่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่าเขาบอกจับมาบวกกันนะก็เป็น x บวกกับ x ส่วนสอง นะผลลัพธ์ได้เท่ากับเจ็ดสิบสองนะเป็นแบบนี้นะถ้าหนูเจอแบบนี้ปุ๊บหนูต้องทำให้ส่วนมันเท่ากันก่อนนะทำให้ส่วนมันเท่ากันก่อนนะคือตรงเนี้ย มันคือ x ส่วนหนึ่งนะลูกนะ บวกกับ x ส่วนสองเท่ากับเจ็ดสิบสองซึ่งส่วนมันยังไม่เท่ากันนะคะหนึ่งกับสองนะหนูต้องทำให้หาคอรนอกันหนึ่งกับสองมันคืออะไร ปรากฏว่าคอรนอมันก็คือสองเพราะฉะนั้นหนูต้องคูณสองทั้งเศษทั้งอะไรลูกทั้งเศษทั้งส่วนตรงนี้ โอเคไหมลูกนะคูณสองทั้งเศษทั้งส่วนบวกกับ อ่าอีกตัวหนึ่งไม่ต้องไปคูณมาแล้วเพราะว่ามันส่วนสองไปแล้วเนี่ยหนูก็เขียนเหมือนเดิมเท่ากับเจ็ดสิบสอง x คูณสองก็เป็นอะไรลูกสองอะไร สอง x บวกกับ x ทั้งหมดส่วนสองเท่ากับเจ็ดสิบสอง โอเคไหม นะคะสองเด้งไปลูกอ่ะ สอง x บวก x ก็เป็น สาม x ลูกนะ สาม x ส่วนสองทำตรงนี้ก่อนก็ได้เท่ากับเจ็ดสิบสอง เพราะนั้นสองหารอยู่ย้ายไป คูณลูกนะย้ายไปคูณเพราะนั้น x ก็เท่ากับเจ็ดสิบสองคูณสองหารสามนะโอเคนะ ตัดกันก็ได้ลูกตัดกันก่อนก็ได้นะ สามอะไรได้สามตัดเจ็ดสิบสองได้เท่าไหร่ลูกตัดได้ไหม อ่ะพี่ตัดไม่ได้แต่พี่สอนสามหนึ่งสาม สามสองเป็น สามสองเป็น หกใช่ไหมลูกนะเศษหนึ่งเศษหนึ่ง สามอะไรได้สิบสองเห็นไหมหนึ่งกับสองเมื่อกี้เศษหนึ่งใช่ไหมเศษหนึ่งพี่เขียนไว้หนึ่งก็กลายเป็นสิบสองสามอะไรได้สิบสอง สามสี่ลูกมันก็กลายเป็น x เท่ากับยี่สิบสี่คูณกับสองที่ยังไม่โดนตัดยี่สิบสี่คูณสองก็เป็นสี่สิบแปดคำตอบก็คือสี่สิบแปดลูกข้อนี้ อ่ะต่อไปข้อสิบสองเลขสามจำนวนเรียงกัน สามจำนวนแต่ต้องเรียงกันด้วยด้วยนะเช่นหนึ่ง สอง สามอ่ะได้โอเคไหมสามจำนวนเรียงกันแล้วก็รวมกันด้วยรวมกันก็คือจับบวกกันเนี่ยได้สอง สี่ หกแสดงว่าหนึ่ง สอง สามไม่ได้แล้วจงหาจำนวนที่มีค่ามากที่สุด อ่ะพี่สมมุติว่าพี่ให้จำนวน จำนวนน้อยจำนวน น้อยสุด เป็น x ใช่ไหม x ของพี่คือเลขหนึ่งก็แล้วกันสมมุตินะ แล้วก็ให้จำนวน จำนวนตรงกลางมันมีสามจำนวนใช่ไหม ตรงกลางเป็น เป็นอะไรดีอะลูก อย่าง x ก็ต้องเป็น x บวกหนึ่งใช่ไหมลูกเพราะมันสามจำนวนเรียงกันใช่ไหม นะอย่าง x เป็นเลขหนึ่ง อยากได้เลขสองก็ต้องเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะ ให้ จำนวนมากสุด มากสุดเป็น x บวกสอง เพราะว่าอะไรลูกถ้าเป็นเลขสามอ่ะมันก็คือหนึ่งบวกสองมันจะได้เท่ากับสามพอดีไง นะ แล้วเขาบอกว่าเอาสามจำนวนนี้มาทำอะไรกันลูก รวมกันก็คือมาบวกกัน ก็จะเป็น x บวกกับ x บวกหนึ่งบวกกับ x บวกสองเท่ากับสองร้อยสี่สิบหก โอเคนะ นะถามว่าจำนวนที่มากสุดก็คือถามว่า x บวกสองเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถามจำนวนนี้ นะ อ่ะ มาดู step by step นะ มี หนึ่ง x อันนี้คือ หนึ่ง x อันนี้คือ หนึ่ง x หนึ่ง หนึ่ง x บวก หนึ่ง x บวก หนึ่ง x เป็นกี่ x ลูก เออ ใช่ ลูก สาม x อ้าว ใครไม่ทัน เอาใหม่ ใครไม่ทันเอาใหม่นะ ตรงนี้ หนึ่ง x หนึ่ง x คือไม่เขียนเนี่ย ก็คือ ก็คืออะไรลูก ไม่เขียนก็คือ ก็คือ หนึ่ง x นั่นเอง อันนี้ก็ หนึ่ง x รวมกันเป็น สาม x เห็นไหม สาม x อ่ะ โอเค หนึ่ง บวกสองเป็น สาม นะ ตรงนี้ก็บวกสาม เท่ากับ สองร้อยสี่สิบหก เด้งสามไปก่อนเลย สาม x เท่ากับ สองร้อยสี่สิบหก ลบสาม เพราะนั้น สองร้อยสี่สิบหก ลบสาม ก็เหลือ สองร้อยสี่สิบสาม นั้น x เท่ากับเท่าไหร่ลูก เอาสามไปหาร มันคูณอยู่ย้ายไปหาร เท่ากับเท่าไหร่ ตัดเอาลูกตัดเอานะ เราต้องไวแล้ว สาม หนึ่ง สาม สาม แปด ยี่สิบสี่ อันนี้ สาม หนึ่ง สาม อันนี้ก็ x เท่ากับอะไรลูก x เท่ากับ แปดสิบเอ็ด พี่ถามว่าเป็นคำตอบจริงๆหรือยัง ยัง คำตอบจริงๆ หนูต้องเป็นอะไรลูก เนี่ย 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 ต้องเป็นอะไร x บวกสอง เพราะฉะนั้น x เราได้ แปดสิบเอ็ด คำตอบจริงๆ เราต้องตอบเท่าไหร่ลูก x บวกสองก็ต้อง แปดสิบเอ็ด บวกสอง ก็เท่ากับ แปดสิบสาม ข้อนี้คือตอบ แปดสิบสาม นะ ข้อนี้คำตอบคือ แปด อะไรนะลูก แปดสิบสาม นะ โอ้โห โทษที ตอบ แปดสิบ ตอบ แปดสิบสาม นะ ข้อเนี้ย เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นี่ แปดสิบสาม มันอาจจะต้องดูยุ่งยากหน่อยไอ้ตรงหาจำนวนอะไรลูกน้อยสุดจำนวนตรงกลางและจำนวนที่มากสุด อย่างจำนวนน้อยสุดเป็นเลขหนึ่งอย่างเงี้ย ต่อไปจำนวน รองมาคือเลขสองจำนวนต่อไปคือเลขสามหนูทำไงอ่ะ นะเราให้ x เป็นเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นเราอยากได้เลขสองก็ต้อง x บวกหนึ่งมันถึงจะได้สอง ใช่ไหมลูกก็คือหนึ่งบวกหนึ่งได้สองอ่ะ อืม อ่ะโอเคมาจงแสดงวิธีทำนะคะ อ่ะแล้วหาคำตอบด้วยนะลูกเนาะสี่ส่วนห้าของนักเรียนชั้นป หก เป็นชาย ถ้ามีนักเรียนชายอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบคนนักเรียนชั้นป หก มีนักเรียนหญิงกี่คน โอเคสี่ สี่ สี่ส่วนห้าของนักเรียนชั้นป หก เป็นชาย ถ้าถามว่ามีนักเรียนหญิงกี่คนสิ่งที่เราไม่รู้คือนักเรียนหญิง โอเคไหมลูกนะสิ่งที่เราไม่รู้คือนักเรียนหญิงกี่คนเราก็ต้องให้นักเรียนหญิงเนี่ยเป็น x ให้นักเรียนหญิงเนี่ยเป็น x นะคะ เวลาแสดงวิธีทำเราต้องแสดงให้ดูดีหน่อยนะลูกนะหนูก็บอกเลยว่า วิธีทำให้นักเรียนหญิงเป็น x มี x คน โอเคไหมลูก นะ อืม แสดงว่านักเรียนทั้งหมดเนี่ย นะนักเรียนทั้งหมดเนี่ย อืม มี มีกี่คนนักเรียนชายไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะถามว่านักเรียนหญิงเป็นเท่าไหร่ นะคะ สี่ส่วนห้าของนักเรียน นักเรียนชั้นป หก เป็นชาย สี่ส่วนห้าของนักเรียนชั้นป หก เป็นชาย แสดงแสดงว่ามีอยู่กี่ส่วนลูก มี นักเรียน อยู่ห้าส่วน มีนักเรียนป หก นะ นักเรียนป หก อยู่ ห้าส่วน จากโจทย์นะลูกจากโจทย์ จากโจทย์ เป็นชาย สี่ส่วนถูกไหมลูกเป็นชายสี่ส่วน นะแสดงว่าเหลือเป็นหญิงกี่ส่วนลูก เหลือเป็นหญิงกี่ส่วน เหลือเป็นหญิงกี่ส่วนลูก โอ้ เหลือเป็นหญิงแค่ หนึ่งส่วน โอเคไหมลูกเหลือเป็นหญิงแค่หนึ่งส่วน อ่ะ แต่ตรงนี้พี่ขอลบก่อนอันนี้มัน ไม่ได้สลักสำคัญอะไรแต่พี่อยากเขียนให้รู้ว่าเออในความเข้าใจมันเป็นอย่างนี้นะโอเคไหมลูกนะ สี่ส่วนห้าของนักเรียนชั้นป หก เป็นชายและมีนักเรียนชายกี่คนหนึ่งร้อยสี่สิบคนเราหาอะไรก่อนลูก หานักเรียนอะไรก่อนลูก นักเรียนชายก่อน โอเคไหมคะลูกหานักเรียนชายก่อนว่า สี่ส่วนห้าของนักเรียนป หก เป็นชาย นะคะ แสดงว่าสี่ส่วนห้า ใช่ไหมลูกสี่ส่วนห้า ของนักเรียนป หก เป็นชายนะสี่ส่วนห้าเนี่ย อืม ของนักเรียนป หก นักเรียนป หก อ่า นักเรียนป หก เป็นชาย อ่ะ เอาใหม่นะ เอ่อ สี่ส่วนห้าของนักเรียนชั้นป หก เป็นชายตรงนี้เอาใหม่ สี่ส่วนห้าของนักเรียนชั้นป หก เป็นชาย นะ ก็คือเมื่อกี้นี้มีนักเรียนชายสี่ส่วนห้าใช่ไหมมีนักเรียนชายอยู่สี่ส่วนห้ามีนักเรียนหญิงอยู่ หนึ่งใช่ไหมลูกอ่ะนักเรียนชายเป็นสี่ส่วนห้า นักเรียนหญิงอีกหนึ่งส่วน นะหนึ่งส่วน เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าพี่ให้นักเรียนทั้งหมดก่อน อ่ะ นะ ใหม่นะให้นักเรียน ทั้งหมด มี ทั้งอ่าทั้งหมดก็คือให้นักเรียนชั้น ให้นักเรียนชั้นป หก มีทั้งหมด ทั้งหมดร้อยสี่ทั้งหมด x คน ฟังดูดีๆก่อนนะให้นักเรียนชั้นป หก มีทั้งหมด x คน นะคะ เป็นนักเรียนชาย นะ นักเรียนชายจากโจทย์นะลูกจากโจทย์ เป็นนักเรียนชาย สี่ส่วนห้า ของนักเรียนทั้งหมด โอเคไหมลูกสี่ส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมด อ่า สี่ส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ โอเคนะ จากโจทย์มีนักเรียนชายสี่ส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมดเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเพราะนั้นเราอยากรู้ว่านักเรียนทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่คนก่อนโอเคไหมลูกนักเรียนทั้งหมดมีกี่คนอ่ะเราแก้หา x ออกมาลูกมันก็คือ สี่เอ็กซ์ ส่วนห้านั่นเองเท่ากับอะไรลูกหนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้น สี่เอ็กซ์ มันก็เท่ากับเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยสี่สิบคูณ ห้าลูกนะ อ่ะ เพราะนั้น สี่เอ็กซ์ ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยสี่สิบคูณห้าได้เท่ากับเท่าไหร่ อ้าวศูนย์ใช่ไหมลูกห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้า สี่ ยี่สิบทดสองใช่ไหมลูกนะ ห้า สี่ ยี่สิบ ทดสอง ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดโอ้เป็นเจ็ดร้อยพอดี นะเพราะนั้น x ก็เท่ากับเจ็ดร้อยหารสี่ลูกนะเจ็ดร้อยหารสี่ เจ็ดร้อยหารสี่เนี่ยหนูหารไปหารมานะก็จะได้นักเรียนทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคน โอเคไหมลูกหนูรู้แล้วว่านักเรียนป หก ทั้งหมดเนี่ยมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคน นะคะทีนี้เขาบอกว่าเป็นนักเรียนชายเท่าไหร่ลูกเป็นนักเรียนชายไปสักหนึ่งร้อยสี่สิบคนเพราะนั้นจะเหลือนักเรียนหญิงให้เรากี่คนเนี่ย นะ โอเคหนูก็เพราะฉะนั้นนะ นะ มีนักเรียนหญิง เอามาทำอะไรกันลูก มีนักเรียนหญิง นะก็เอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามาลบกับ อะไรลูกหนึ่งร้อยสี่สิบนะก็เท่ากับนักเรียนหญิงแหละนะก็เป็นเท่าไหร่ลูก อืม ห้าลบศูนย์เหลือห้า เจ็ดลบสี่เหลือสามก็ต้องเป็นนักเรียนหญิงแค่ สามสิบห้าคนนั่นเองนะคำตอบก็คือสามสิบห้า วิธีการก็คือของนักเรียนชั้นป หก นะลูกนะคือตอนแรกเรายังไม่รู้ว่านักเรียนชั้นป หก มีเท่าไหร่แล้วก็ยังหาของหญิงไม่ได้เราก็เลยต้องกำหนดให้นักเรียนชั้นป หก ทั้งหมดเนี่ยมี x คนเพื่อจะหาก่อนว่าสี่ส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมดก็คือคูณกับ x สี่ส่วนห้าของ x เนี่ย เท่ากับสี่สิบนะอันนี้เป็นของนักเรียนชายนะที่จากโจทย์บอกหามาก่อนว่า x หรือนักเรียนทั้งหมดมีเท่าไหร่แล้วค่อยมาลบนักเรียนชายออก นะ อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายนะลูกข้อสุดท้าย ท้ายสุดยัง อ้อยังไม่ยังไม่ข้อสุดท้ายนะ เอ่อจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ด อยู่กี่ข้อเนี่ยสิบข้อเนาะ อืม